ทำไปทั้งขวดไวน์แบบนี้เลย คือใส่ ผมจะเจาะด้านหลังก่อนนะ ก็คือจะใส่จากด้านหลัง ลงมาตรงนี้เลย แล้วก็ท้ายขวดเนี่ย ท้ายขวดจะล็อกตรงนี้ ใส่มาทางด้านหลังนะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ย ยังไม่ได้เจาะนะครับ นี่ครับ ต้องเจาะตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผม นี่ครับ ใส่ขวดไวน์นะ เมื่อวานเนี่ยตรงนี้เป็น โอ้โห มันเป็นไม้เลยนะครับ จะใส่ขวดไปแบบนี้ครับ ใส่ขวดลงไปแบบนี้ เป็นไม้เลย แล้วก็ผมพยายามที่จะเผา ตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมก็ลองคลิปไปดูนะ ว่าเมื่อก่อนเนี่ย โอ้โห อย่างหนาเลย ผมก็เลยต้องเผานะ นี่สมมติเป็นขวดไวน์นะ นี่ครับ ใส่ขวดแบบเนี้ย นี่ครับ เห็นไหม เท่เลย วิชาเยอะครับ อุปกรณ์ไม่มี ต้องใช้ไฟเผา เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า
นี่นะครับ เนี่ยแขวน ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเป็นใส่ขวดไวน์
ตรงนี้ได้ขวดหนึ่ง เป็นโซเล็กๆ นะครับผม นะครับ ส่วนด้านล่างก็ที่เก็บขวดไวน์ เราก็ตั้งโชว์ได้ด้วย เก็บแล้ว ที่เก็บขวด แก้ว แขวนแก้วได้นะครับ เวลาเราจะกิน เราก็ตั้งแก้วได้นะครับ ตั้งแก้วได้ ตั้งเหล้า ตั้งแก้ว เท่ๆ นะครับ ที่เก็บขวดไวน์นะครับผม แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งสามารถใส่แก้วเยติได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย เรียบร้อย สวัสดีครับ นี่ครับ ทำที่แขวนแก้วไวน์ แก้วไวน์นะครับผม เหล้ากินไวน์ แล้วก็ตั้งอะไรได้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ได้ แล้วก็หยิบขึ้นมาตั้ง แขวนนะครับ แขวนได้ เก็บขวดไวน์ไว้ด้านในนะครับ ตรงนี้สามารถตั้งขวดตั้งแก้วได้นะครับ เดี๋ยวลองแก้วได้นะครับ นี่ครับ คือเราไปตั้งโชว์ที่บ้านนะครับ ตั้งโชว์ที่บ้าน เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวขอ 10 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวขอทำกับข้าวกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดูคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ